คนที่เคยรักษาโรคปริทันแล้ว มีอะไรอยากบอกคนที่ยังไม่รู้ แม้แต่ว่า เป็นโรคปริทันคือจริงๆเนี่ยมันเกิดจากว่าเมื่อกี้เลยที่หมอขูดหินปูนให้คนไข้ ซึ่งเป็นคนไข้ทั่วไปที่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคปริทัน สิ่งที่เห็นก็คือเหงือกมันอ้า ฟันหน้าโยกระดับสองแล้วก็เลือดออกมีหินปูนใต้เหงือกมากมาย ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เคสขูดหินปูน แต่เขาโชคดีที่ปริทันระยะสองซึ่งสามารถที่จะกอบกู้ได้ก็คือรักษาให้ถูกต้อง หมอก็เล่าให้เขาฟังว่าคุณเป็นกำลังจะเป็นโรคปริทันแล้วนะ ซึ่งการเป็นโรคปริทันอันเนี้ยมันรักษาได้ แล้วการขูดหินปูนเนี่ยมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวในการรักษาคนไข้สนใจไหม คนไข้ก็นิ่งไปอ่ะ เราก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะไปเซ้าซี้กับกับเขาแล้วว่าเขาควรที่จะทำหรือหรือยังไง ดังนั้นถ้าเกิดใครกำลังฟังผ่านมาทางนี้มีคุณหมอทัก ว่าเป็นโรคปริทันก็ควรรีบรักษา เพราะว่าถ้ารีบรักษาอัตราลดความเสี่ยงในการที่ต้องถูกถอนฟัน หรือฟันโยกหลวมหลุดก็จะมีมากขึ้นเท่านั้นนะคะ หรือว่าใครเคยรักษาแล้วมีผลดียังไงคอมเมนต์มาเพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆได้เลยค่ะ